หลังจากที่รอบแรกเราเคยทำคลิปวิดีโอเหมาไม้งบ หนึ่งแสน บาทได้อะไรบ้าง วันนี้เราก็จะมาเล่าให้ฟังอีกรอบว่าเราได้มีการไปเหมาไม้อีกแล้วอีกที่หนึ่งที่ใหม่ที่ไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้คือยิมโนที่เราเหมามา แล้วก็อันนี้คือคอมมิเน่ที่เราเหมามา เรามีการเหมาทั้งหมดสองตัวก็คือยิมโนด่างพอร์ตแล้วก็คามิเน่นะคามิเน่ก็ประมาณพันกว่าต้น แล้วก็ยิมโนด่างพอร์ตก็ประมาณพันกว่าพอร์ตนะคะ ที่เราไปเหมามา มูลค่ามันก็ อันนี้อีฟจะไม่บอกมูลค่าเดี๋ยวคุณคำนวณได้ว่าอีฟได้ต้นทุนเท่าไหร่ อันนี้อีฟจะไม่บอกเพราะอีฟเปิดขายไปแล้วนะคะ จริงแล้วเนี่ยอีฟกับเต้เนี่ยมีการคุยกันเอาไว้ว่า เราจะไม่ ลงทุนซื้อไม้อะไรเยอะๆแล้ว เราจะต้องเก็บเงินแล้วอะไรแบบนี้เนาะ เพราะว่าหลังจากที่เราเป็นแม่ค้าออนไลน์มานานแสนนาน <laughs> หรือเปล่า เราไลฟ์สดมาประมาณ สองปีเราก็ไม่ใช่มีเงินเก็บแต่เรามีมูลค่าทรัพย์สินที่เพิ่มขึ้น คือต้นไม้นั่นเองนะคะ อืม คิดว่าหลังจากที่เรา เคยลงคลิปเกี่ยวกับการเหมาสินค้าหรืออะไรต่างๆ มันทำให้เป็นการเปิดโอกาสเราอย่างหนึ่งทำให้คนรู้รู้ความคิดเรามากขึ้นว่าเราก็เป็นสไตล์ประมาณนี้เนาะ มันเลยทำให้ มีคนติดต่อมานะคะ ก็คือฟาร์มที่ไปเหมาเนี่ยแหละล่าสุดเนี่ยเนาะเขาก็ได้ทักเต้มาว่าเออเขาต้องการจะให้เราเหมาอันนี้อันนี้สนใจไหมอะไรเงี้ย ก็มีการพูดคุยกันบอกมาดูสิมานู่นนี่นั่นเออเราก็สนใจ เพราะเราก็เป็นสายแบบ คือเอาจริงๆเนี่ยเราเนี่ยคือคือแม่ค้านั่นแหละนะคะ คือเราคือคนทำไม้ด้วย แต่จริงๆหลักๆเราอ่ะเราคือลูกแม่ค้า เราคือนักธุรกิจ เราคือคนที่มองเห็นโอกาสแล้วก็ไม่ปล่อยให้มันผ่านไปอะไรแบบเนี้ย แล้วคืนนั้นทั้งคืนอีฟนอนไม่หลับทั้งคืน เพราะอีฟคิดว่าคุ้มไม่คุ้มคุ้มไม่คุ้มเพราะเราบอกกับตัวเองว่าเราจะหยุดลงทุนอะไรแล้วเนาะเพราะว่าด้วยสถานการณ์หรืออะไรต่างๆ มันมัน เราควรจะ เราอาจจะควรออมเงินแล้วบ้างไหมอะไรประมาณนี้เนาะเอาไงดีคุ้มไหมคิดดีๆนะ ถ้าลงทุนมาไม่ใช่ว่ามันจะได้เงินคืนมาเลยนะ มันก็อาจจะต้องแบบจมๆสักกี่เดือนละอะไรแบบเนี้ยแบบกว่าจะทยอยขาย ไม่ใช่ในเร็ววันหรอกที่เราจะขายหมดเป็นหลักพันๆพันๆต้นใน ในระยะเวลาสั้นนะคะอีฟก็เลยนอนคิดว่าจะเอายังไงดี อาจจะขอเขาเป็นว่า ระหว่างที่เราไปขนไม้เนี่ย ก็คือเราคุยเอาแล้วล่ะเนาะณตอนที่ก่อนที่เราจะไลฟ์นะคะ เราก็คือคุยเอาแล้วงั้นเราคงไม่กล้าจะไลฟ์แล้วก็พูดหรอกถูกไหม เอ่ออีฟก็เลยขอเขาประมาณว่าอีฟขอเปิดกล้องด้วยนะ ขอเปิดกล้องด้วย เพื่อที่จะ หาคนหารกับอีฟแหละเนาะ ไม่ใช่ว่าที่เราหาคนหารเนี่ย ไม่ใช่ว่าเราอะ ตังค์ไม่พอนะวันที่เราซื้อ คือวันที่เราซื้อเรารู้ว่ามันต้องใช้ตังค์เท่าไหร่ เราเรารู้อยู่แล้วว่าตังค์เราพอเราถึงกล้าที่จะที่จะตกลง แต่ด้วยความที่ว่าเราก็ต้องคิดหนักเรื่องการจมระยะเวลาการจมนาน ค่าความผันผวนของดัชนีการเงินนะไม่ใช่ ค่าแบบ เงินเฟ้อเงินฝืด นิดนึงแม้ก็ต้องคิดเรื่องแบบ การจมทุนการอะไรอย่างเงี้ย ถามว่ามันจมทุนไหม มันไม่จมทุนหรอก เพราะอะไร เพราะว่าราคาที่เหมาอ่ะ ถ้ามันถ้ามันแพงเราจะเหมาทำไม ถูกไหม ราคาที่เหมาแปลว่ามันเป็นราคาที่ถูกต้องถูกกว่าขายส่ง เพราะว่าเวลาเราไปรับไปรับมาขายปลีก ราคาขายส่งมันมีราคาของมันอยู่ ราคาเหมามันต้องถูกกว่าราคาขายส่ง งั้นไม่ ถ้าราคาเหมามันเท่ากับราคาขายส่งไม่มีเหตุผลต้องซื้อ ใช่ไหมนึกถึงเนาะ ถ้าราคาขายส่งเอาแค่ถาดสองถาดแล้วราคาเท่ากับราคาที่จะต้องเหมาทั้งโต๊ะไม่มีเหตุผลต้องซื้อ มันต้องถูกกว่าอยู่แล้วอะซึ่งมันก็ถูกกว่าอยู่แล้ว อ่ะพอ ซื้อเรียบร้อย ก็ตั้งกล้องเปิดกล้องไลฟ์ระหว่างนั้นเขาก็จัดของแพ็คของไปเราก็ไลฟ์ไปเรื่อยๆเชียร์ลูกค้าไปเรื่อยๆ ก็กดไลฟ์สองรอบรอบแล้วประมาณครึ่งชั่วโมงกว่านะคะ ก็ได้รับการตอบรับดีอย่างที่นอนคิดไว้ <laughs> น้อยกว่าที่นอนคิดไว้หน่อยนึงอะน้อยกว่ายอมรับว่าน้อยกว่าที่นอนคิดไว้หน่อยนึงอีฟนอนคิดไว้อีฟคิดว่าอย่างน้อยต้องเกินครึ่ง ที่อีฟจะไม่จมทุน หมายความว่าสมมติว่าอีฟสมมติ อันนี้คือราคาสมมตินะ สมมติว่าอีฟเหมาแสน ต้องได้เกินครึ่งที่อีฟเหมาแสน แต่ปรากฏว่ามันไม่ถึงหรอกนะ เพราะว่าเราซื้อเยอะกว่าเนาะ คามิเน่กับยิมโนรวมๆแล้วได้ยอดพอกัน หมายความว่าคามิเน่สิบต้นสิบต้นเก้าร้อยของอีฟอะอีฟขายได้อยู่ที่ประมาณสองหมื่นห้า แล้วก็ยิมโน ขายได้สามร้อย pot ก็ประมาณสองหมื่นห้าเนาะ pot ละแปดสิบห้ารวมกันเนี่ยขายได้ประมาณห้าหมื่น อันนี้คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นแล้ว เราขายได้ประมาณห้าหมื่นแต่เราซื้อมาแสนบวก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 นะคะ มันก็ทำให้โอเค มันก็จะเหลือเงินจมกับเรา แต่ความจมของเราก็เป็นของที่ยังไงซะวันที่เรามาขายทีละอันมันคุ้มอยู่แล้ว มันก็ไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเท่าไหร่ แล้วก็นับวันมันโตขึ้นนะนี่อันนี้ก็ตีเป็นว่าส่วนที่เราลงทุนไปลบกับส่วนที่เราเปิดหาร เป็นมูลค่าเหลือเท่าไหร่ อันนี้อีฟตีเป็นว่ามันเป็น มูลค่าสินทรัพย์นับแสนในอนาคตได้ เพราะว่าอะไร ที่เราทำเพราะว่าเราอะอนาคตเราจะเปิดที่เที่ยวเนาะเราก็ต้องการความหลากหลายของผลิตภัณฑ์ ฟาร์มกระบองเพชรแต่ละที่เขาจะมีจุดเด่นของที่นั้นๆ ไม่มีที่ไหนที่แบบว่าเด่นทุกอย่าง แต่เราด้วยความที่เราเป็นแม่ค้าด้วย เราเป็นคนไลฟ์สดด้วย เราต้องการความหลากหลายของผลิตภัณฑ์เพื่อให้ลูกค้ามาหาเรา เราก็พ่วงกับว่าเรามีอันที่เราทำเองด้วย อันที่เราจะเด่น ก็เหมาะคิดไว้ว่าเราจะเด่นอะไร ซึ่งยังไม่มี <laughs> แล้วก็อันที่เราไปลงทุนเหมามาให้มันได้ราคาไม่แพง แล้วมาเลี้ยงให้มันเต็ม แล้วก็คนมาเที่ยวมาดูมา ชมมาเลือกมันก็จะได้มีความหลากหลาย มีความว้าว มีความอลังการ อันนี้คืออนาคตที่มันที่เราวาดฝันไว้เนาะ เออที่สำคัญคือเราต้องการที่จะเก็บแม่พันธุ์ด้วย อย่างพวกคามิเน่ถามว่าเราไปหาซื้อที่ไหนเราไม่ได้ราคานี้แน่นอน ไม่มีทางล้านเปอร์เซ็นต์เราไม่มีทางได้ราคานี้แน่นอน แล้วก็ ถ้าเราเลี้ยงโตเราเก็บแม่ได้ อีพวกนี้เก็บแม่โดยการเลี้ยงโต แล้วก็อาจจะปาดทำกอ หรืออาจจะเด็ดหน่อชำมันง่ายไม่ใช่เป็นการเพาะเม็ด การเพาะเม็ดก็มีบางส่วน ถ้าถึงฤดูออกดอกเราสามารถจะเพาะเม็ดผสมพันธุ์นู่นนี่นั่นเป็นไฮบริดของตัวหรือว่าอะไรอย่างนี้ได้หมด แล้วก็พวกยิมโน ถ้ามันใหญ่ขึ้นไอตัวด่างจ๋อยทั้งหลายที่ใน pot ถ้ามันใหญ่ขึ้นราคาต่อต้นนะ เกิน pot หนึ่งเนาะ
อืม
ราคาต่อหัว ยิมโนด่างขายกันกี่บาท ราคาถูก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 ก็คือร้อยต้นๆเนาะถูกถูกเลย ซึ่งใน pot หนึ่งมันมีหลายน่ะ ก็แยก มัน มันยังไงก็คุ้มอะเนาะอืมการที่โตมาจากครอบครัวของนักธุรกิจมันทำให้สอนว่าทุกการลงทุนมันมีความเสี่ยงแต่ความเสี่ยงนั้นต้องอยู่บนพื้นฐานว่าเป็นความเสี่ยงที่เรายอมรับได้มากน้อยแค่ไหน ถามว่าคุณอยากจะเหมาของแบบอีฟได้ไหมย่อมได้ถ้าเป็นความเสี่ยงที่คุณรับได้ หมายความว่าไม่ได้ทำให้คุณหมดตัว ไม่ได้ทำให้คุณต้องเป็นหนี้เป็นสินเพิ่มขึ้นและดอกบาน ไม่ได้ทำให้คุณต้องรู้สึกว่า จะจมกับความทุกข์ความเครียดเกินไป ถามว่าในการลงทุนครั้งนี้มีความเครียดแฝงไหมทุกการลงทุนที่อีฟจ่ายเงินออกไปเป็นก้อนใหญ่อีฟมีความเครียดอยู่แล้วอีฟมีความกดดันอยู่แล้ว แต่มันต้องไม่มากจนบั่นทอนจิตใจ และมันต้องมีเป็นความเสี่ยงที่ความหวังมันมากกว่า คุณเข้าใจไหมมากกว่า และเราต้องยอมรับได้ว่าถึงแม้มันขายไม่หมด ถึงแม้มันขายไม่ออก เรายังอยู่กับมันได้ด้วยความสุขไหมเนาะเพราะว่าต้นไม้เนี่ย คุณจะมองว่ามันเป็นกระแสมันก็เป็นกระแสอ่ะเหมือนคนที่แบบตอนนี้ไปฮิตไม้ด่างแล้วลงทุน อีฟไม่กล้านะอีฟบอกเลยอีฟไม่กล้านะคะ เพราะว่าอีฟไม่ได้เข้าใจแล้วอีฟไม่ได้ศึกษาแล้วอีฟไม่ได้อะไร แต่ในกระบองเพชรอีฟคิดว่าอีฟเข้าใจมันถ่องแท้อีฟคิดว่าอีฟศึกษามันมาดีอีฟคิดว่าอีฟรับมือมันได้ และอีฟก็คิดว่า อีฟเอามันอยู่อีฟถึงกล้าตัดสินใจในการที่ว่าตะเวนไปซื้อไปหาไปดีลไปนู่นนี่นั่น แต่อื่นๆอีฟก็ไม่ใช่กล้า ไม้ใบอีฟก็ไม่ใช่กล้า ไม้พวกด่างแพงอีฟก็ไม่กล้านะคะ อันนี้ก็คือวิเคราะห์เอาว่า นั่นแหละตามที่อีฟบอกมาทุกข้อ มันอยู่บนพื้นฐานที่ว่าคุณจะเดือดร้อนเกินไปไหม มันอยู่บนพื้นฐานว่าเป็นความเสี่ยงที่คุณรับได้ไหม ถึงถ้าสมมติว่าสิ่งนี้ที่คุณลงทุนตัดสินใจมันไม่ประสบความสำเร็จ คุณจะอยู่กับมันได้ไหมแบบนี้ อันนี้ถ้าคุณบอกว่าโอเค ฉันโอเค คุณก็สามารถจะทำแบบที่อีฟทำหรือลงทุนอะไรก็ได้ในโลกใบนี้เลย ลงทุนได้ทุกอย่างบนโลกใบนี้โดยที่ อยู่กับมันได้แบบมีความสุขด้วยเนาะ วันนี้ก็แง่คิดแบบนี้นี่นี่คือนี่คือนี่คือจริงๆ คือสิ่งที่อีฟอยากจะทำในในช่องของอีฟมากกว่าที่อีฟจะแบบ เอิ่ม
แนะนำการปลูก
แนะนำการปลูก <laughs> อีฟไม่ได้อยากจะแนะนำการปลูกหรอกเพราะว่า อีฟรู้สึกว่าคนทำเยอะอีฟไม่ได้อยากจะแบบนั้นอีฟรู้สึกว่าอีฟมีของดีในในอย่างอื่นที่คนอื่นยังไม่ทำอ่ะชีวิตหลังจากเนี้ยหลังจากที่มันผ่านโควิดหรืออะไรต่างๆชีวิตหลังจากเนี้ยมันจะมีธุรกิจที่ตายแน่นอนนะมันจะมีธุรกิจที่ตายไปแน่นอนและมีธุรกิจที่เกิดใหม่แน่นอนนะอีฟก็หวังว่าตัวเองจะไม่ใช่คนที่
ก็เป็น เออเออ
ก็หวังว่าตัวเองจะมีความที่คิดถูกหรือเลือกทางเดินตัวเองที่ถูกแล้วก็อยากจะเป็นแบบวันหนึ่งฉันเป็นคนแก่ที่ฉันสามารถเล่าประสบการณ์ได้ว่าแบบฉันผ่านอะไรมาบ้างอะไรแบบนี้ประมาณนี้โอเค ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย จ้าแดน เท่านี้ได้เท่านี้ที่เราเหมามาสรุป